แห้งช่วงช่วงงวด สี่สี่
โอ
เพราะว่าฝันฝันเกี่ยวกับรถ
้ ครับ
รถแกลูกนิมิตนี่ล่ะที่แรกว่าเป็นแกลูกนิมิตรถพารถยี่ห้อดีโฟดิสี่คูณสี่
ค่ะ โอ
โอ้ก็เลย้ที่มาของซีซี
เออเออเพิ่นเลยมาดังตัวนั้นเพิ่น
ที่มาซีซี
ครับ
ก็เลยมา
ก็เลยดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะปู่เนาะ
ไปมาเพิ่นก็ไล่มาไล่มาไล่มา
ถูกจนบอกปู่บอกจนนับบ่ถูกบ่ค่ะ นับหลงเลยแม่นบ่
โอ้ย
ที่
ผู้ผู้เพิ่นถือเพิ่นก็ถือหลายอยู่
ที่ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปู่นี่ก็หายไปเรื่อยแต่ว่าปู่ให้เป็นปริศนา
แต่ว่าได้ยินมาว่าถูกจนได้ออกรถเก๋งใหม่นี่
ค่ะ
เออก็ได้ออกอยู่นี่นี่รถก็เป็นรถเก่าดอก
เป็นยังไงครับปู่ โอ้
สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับนิว พารวยนิวพาโชคนิว พารวยแฟนเพจนะครับผมนี่จะพามาตามแนวทางปู่วัดเก่านะครับผมแนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตามแนวทางปู่นะครับผมว่าปู่จะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางเลขสูตรแบบไหนมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับผมไปครับ
อืมก็เขาอยู่ก็เป็นความฝันนี่ล่ะ
ค่ะขอกราบ
กราบนมัสการครับปู่คร
นมัสการปู่นะคะ
อืมัอ่าเจริญพรเจริญพร
บ โอ้ครับได้ยินข่าวว่าถูกหลายงวดติดเลยเหรอครับปู่
อืมเพิ่นก็ถืออยู่ดอก
อ้าบ่แม่นเบิดบ้านพุ่นบ่ปู่
เออทั้งในบ้านก็ถืออยู่เพิ่นก็ได้อยู่ก็พอได้จับใจใส่สอยอยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าเจ้าปูนี่ก็ปูเนี่ยปูก็บ่ได้ซื้อได้หยังเนาะ
ครับผมบอกอย่างเดียว
อืม เพียงแค่ว่าให้เป็นแนวทางแล้วแต่บุญบารมีเฮาสิเกิด
ครับ
คำว่าถือก็ซื้อก็มันก็ดูบ่ดี
ครับผม
ก็บ่มันบ่เหมาะปานใดคันที่ว่าเป็นแนวทางให้ไปเป็นความฝันหรือเป็นนิมิตฝัน
ครับ
เออผู้ก็ให้ไปได้อยู่
ครับ
เป็นแนวทางเพราะเป็นว่าคำว่าโบราณเพิ่นก็กล่าวไว้อยู่ดอก
ครับ
เพิ่นว่าคันนอนบ่ฝันก็จักสิว่าจังไดเนาะคันนอนก็ต้องฝัน
ครับ
อันนี้ฝันเด้อความฝันนี่
โอ้ความฝันนะปู่เนาะ
เออเอายกระดับง่ายๆเนาะ
ครับ
คือว่าอย่างแต่ก่อนๆมันมันเป็นลูกนิมิตอยู่ในศาลาการประเรียนเฮานี่ล่ะเพิ่นติงลูกนิมิตน่ะมีอยู่เก้าลูก
ครับ
แต่เพิ่นติงอยู่ลูกลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกลูกอิหยังลูกเอกเพิ่นน่ะ
ครับ
มันติงตึกตักตึกตักข้างนั่นข้างนี่
ครับ
ปู่ก็เลยสังเกตเบิ่งว่าโอ้ลูกนิมิตเนี่ยคือติงอย่างที่กิ่งไปกิ่งมาอยู่
ครับ
ปู่เบิ่งบัดนี้ปู่ก็เลยไปเบิ่ง พันพันเห็นตัวเลขเป็นวงกลมไว้อยู่
โอ้อยู่อยู่ในนิมในอยู่อยู่ใน
เออในลูกนิมิตนี่ละเออ
ในลูกนิมิต
อืม
อันนี้ลูกนิมิตแท้บ่แม่นว่านิมิตเด้แต่ว่านิมิตพอลูกนิมิต
ครับ โอ้
เออ
อ๋อ
มันเป็นแบบ
ลูกนิมิตที่จะไปฝังรอบโบสถ์ใช่ไหมครับปู่
เออเออนี่ละ
ตัวเลขขึ้นเลยเหรอครับปู่
ตัวเลขขึ้นอยู่ที่ลูกนิมิต
เออตัวเลขเนี่ยมันเกิดอยู่หัน
ครับ
อ๋อ
บ้านในปู่ก็เลยสังเกตว่ามันเป็นอย่างที่เนี่ยบ่แม่นสิเป็นตัวเพิ่นตบเพิ่นหลอกเพิ่นบ่หรือหยังพ่อก็บ่อย่าเฝ้าปักใจเชื่อ
ครับ
เพราะว่าย่ออาบางที่ตาหัวไล่ก็เป็นไปได้
อืม
ปู่ก็เลยไปสังเกตว่า ว่านี่ปู่เบิ่งแล้ว เห็นตัวเลขเนี่ยมันออกชัดเจนอยู่แต่กายาพอปึกใจเสียเด้อ
ครับ
มันเป็นตัวเลข แปด หนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
ตัวไหนนะครับปู่
แปด
อยู่ในลูกนิมิต
แปดหนึ่งเก้า
อยู่ในลูกนิมิตอันนี้ แต่เฮาก็อย่าพอปักใจเสีย
ครับ
บ้านนี้เมื่อรุ่นมาปู่ก็เลยไปส่อง ปู่ก็สลางใจว่าเอ๊ะมันเป็นหยังคือบ่เห็นบ้านนี้ไปบ่เห็นเลยบ่มีบ่มีฮอด วงกลมอิหยังอิหยังก็บ่มี อ่า แปลกๆปู่ก็เทปักใจแต่ว่าลูกนิมิตก็มันมีอยู่เก้าลูกอยู่ดอก ถึงสลากันบ่เรียนไง
ครับ
แล้วต่อมาก็เลยมาฝัน วันนี้ฝันมาเมื่อคืนนี่มาฝันนะ
ครับผม
เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ฝันว่า เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งอันนี้ เพิ่นว่า เอาปลาให้ปู่ เอาเอาปลาให้ตัวที่แรกนะให้ตัวหนึ่ง
ครับ
เป็นคล้ายๆปลาตะเพียน แต่หากเป็นปลาตาย วันนี้ปู่เบิ่งไปเบิ่งมาเอ้าคันว่าปลาตะเพียนนี่มันที่สิเป็นปลานิล มันหังเป็นปลาตัวเดียว
ครับ
มันหังเป็นปลาตาย เออบ้า ปู่ก็บ่รู้จักคำสิตีเนาะ
อืม
เนี่ยแท่นเนี่ยเป็นเป็นเป็นเนี่ยแต่อยู่ในในโบสถ์นั่นในในโบสถ์นั่นล่ะ
ครับ
มันเฮ็ดเป็นแท่นแท่นเป็นโลกในอันช่วงช่วงเพิ่นเอาอาทิเขาไว้ใต้ เอออาทิเขาไว้ใต้ ว่านี่กัน ผู้ พันพระเจ้าเพิ่นเอาปลาเนี่ยโปกไว้เทิง ไว้เทิงเทิงนี่นะ
ครับผม
มันเป็นปลาตัวเดียวของมันปลาอากาศสีเพี้ยนที่แรกเดียวเบิ่งอย่างว่าปลาตะเพียนน่ะมันเป็นนิมิตมาให้เห็นให้ฝันเบิ่ง โอ้ปลาตะเพียนตาย บัดผู้เหลียวไปเบิ่งมันเป็นปลานิล ปลานิ่นตายแต่ว่าหันตายเรื่องสองตัวนะ ปลานี่มันสรุปแล้วเป็นปลาตัวเดียวตาย
จะตีเป็นตัวไหนครับปู่ครับ
กูก็บอกจะหูจักแนวเข้ามาป่านี่มันก็มีน้ำแปดเนาะ
ปลาก็แปดนะปู่เนาะตายก็ศูนย์
อืมป่ามัน ป่าตายเรื่องก็คือเป็นศูนย์
เป็นแปดศูนย์นะครับปู่
แต่แท่นแท่นของผู้ที่เอาเพิ่นเอาป่าป่าร่อง โป่งทั้งเทิงน่ะ
อืม
มันเพิ่นโป่งไว้ โป่งไว้ทั้งเทิง
อืม
พันมันพันมันป่าอยู่เทิงอยู่ใต้ก็เป็นอาทิ
ครับ
แนวบนก็เจ้าเก็บอาทิเนาะ
อืม
เนี่ยลอกขอบเลยนะ
ครับ
แท่นโบสถ์นะพระโกศพระโบสถ์มันนะ แล้วมีเท่านั้นเลยผู้ที่ตีว่าจังไหนคันมันปลาขันว่าตายแล้วมันก็จะเป็นศูนย์
ครับ
อืม คันมัน ตายคันว่าสองมันมีสองอยู่บ่ คำว่าศูนย์มันก็เป็นศูนย์คันมาเทียบกับลูกนิมิต
สอง สองแปดศูนย์เหรอครับปู่
แต่ว่าปู่ก็พิจารณาอยู่นี่แหละ เพราะว่า ว่าปลาสองตัวมันก็เป็นปลาตายหมดเลย
ครับ
เพราะว่าปลาตะเพียนก็เป็นปลาตายเพิ่นเฮ็ดให้ปู่เบิ่งนั่น
ครับ
มาในคันว่าคันว่าปลาตะเพียน ก็คือที่เป็นปลานิลอ่า
อืม
มานี่เป็นปลานิลบัด เป็นปลาตายคือกัน
อื
อ่า
ม
แล้วก็
ปลาตายนะปู่เนาะ
เออเป็นปลาตาย
กี่ตัวครับปู่
ตายสองตัว
ตายสองตัว
อืม
ก็ต้องมีสองนะปู่เนาะ
อืมก็คิดว่าคันอาจบางที่ก็จะเป็น มันแปลก็คือกันเนาะแปลปริศนาคัน
ครับถ้าถ้าถ้าเกิดเป็นเป็นปู่แปรนี่ปู่จะแปลเป็นตัวไหนครับผม
คันผู้ปริศนาว่า ปลาเนี่ยในน้ำเป็นปลาเนี่ยก็ปลาที่เป็นแปด
แปด
ฉายาของปลาเนาะ
ครับ
ตัวปอ คือแปด มันสองตัวนี่ มันตายสองตัวนี่
ครับ
ก็จะเป็นสอง
สอง
เออ ถ้าเขากลับกันมันสองสองเนี่ยมันต้อง ต้องต้อง คิดว่ามันต้องต้องเป็นสองเพราะว่า
ครับ
ปลาตายสองตัว
ครับ
อยู่แท่นอาทิ เพราะว่าอาทินี่เป็นอยู่ทางใต้
ครับ
คือสิ่งที่ที่อาทิเนี่ยคือเป็นตายแล้วมันเหลือแต่กระดูกกันทางทางใต้นะ
ครับ
ส่วนทางเทิงน่ะมัน เป็นตัวปลา สองตัว
ปู่ก็ตีเป็นแปดสอง
เออแปดสอง
ครับแล้วศูนย์เอาไหมครับปู่
คันเอามาสรุปเนาะมาสรุป เอาแปดศูนย์นำ
ศูนย์
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เออแล้วก็
คือสรุปแล้วนะปู่เนาะ
เอา เอาตัวร่องเอาตัวร่อง
ครับ
สองเจ็ดศูนย์แค่นี้แหละ
โอ
เจ็ดสองแล้วมันเป็นตัวร่องกันนี่
้ ครับ
เราไปค้ำกันไว้อยู่แล้ว
ก็คือปลาเป็นเจ็ดเป็นแปดนะปู่เนาะ
เออเรียกแค่เอาตัวร่องไว้
ครับ
นำอยู่ตัวร่องมันเนี่ย คือเลขเจ็ดเนี่ย ตัวแปดกับศูนย์
ศูนย์ศูนย์แปดสองใช่ไหมครับปู่
เออศูนย์แปดสอง
แล้วก็อีกลองลองคือตัวไหนครับ
ร่องนี่มันก็ต้อง เป็นเจ็ดนี่แล้ว
ศูนย์เจ็ดสองอย่างนี้แหละครับปู่
เออศูนย์เจ็ดสองนี่
โอ้ ศูนย์เจ็ดสองตัวรอง
ว่าให้ให้มี ให้มีให้มี เจ็ดนี่ติดติดศูนย์
ครับผม
มีติดศูนย์
กี่งวดแล้วครับปู่ที่บอกญาติโยมถูกในกี่งวดแล้วครับผม
เออ มันผู้ก็บอกแต่พูดมาแต่ในพรรษาเพิ่นก็บอก บอกมาแล้ว บางงวดเพิ่นก็เข้าบางงวดเพิ่นก็บอกเข้าแต่ว่า มาลีลามาดังแห้งช่วง ช่วงงวด สี่สี่
โอ
เพราะว่าฝันฝันเกี่ยวกับรถ
้ ครับ
รถแกลูกนิมิตนี่ล่ะที่แรกว่ามันแกลูกนิมิตมา
ครับ
บ้านนี่มันบ่แม่น
อืม
ฝันนั่น ฝันมันแกขี้ยางเศษยาง
ครับ
กูก็เลยเอามือไปบายเบิ่งเอ้ามันมันขี้ยางไม่เศษยาง ไปเบิ่งเศษยางกระโปรงเฮานะ
ครับผม
ฝันมันติดมือปู มามัน รถพารถยี่ห้อ ดีโฟดีสี่คูณสี่
ค่ะ โอ
โอ้ก็เลย้ที่มาของซีซี
เออเออเพิ่นเลยมาดังตัวนั้นเพิ่น
ที่มาซีซี
ครับ
ก็เลยมา
ก็เลยดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะปู่เนาะ
ไปมาเพิ่นก็ไล่มาไล่มาไล่มา
ถูกจนบอกปู่บอกจนนับบ่ถูกบ่ค่ะนับหลงเลยแม่นบ่
โอ้ย
ที่
ผู้ผู้เพิ่นถือเพิ่นก็ถือหลายอยู่
ที่ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปู่นี่ก็หายไปเรื่อยแต่ว่าปู่ให้เป็นปริศนา
แต่ว่าได้ยินมาว่าถูกจนได้ออกรถเก๋งใหม่นี่เ
ค่ะ
เออก็ได้ออกอยู่นี่นี่รถก็เป็นรถเก่าดอก
ป็นยังไงครับปู่
อ่
โอ้
เออก็
า
เออไม่ธรรมดานะฮะ
มันเก่า
ค่ะ
เก่าเก่าเพิ่น
ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้
ก็ไม่
ครับ
อปู่
เฮาเนาะ
ไม่ของเฮาแม่น
เก่า
ครับ
เออ
ใช้วิจารณญาณ
แม่นไม่เฮาค่ะ
ถึงสิ
ในการรับชมชอบ
ถึงมันสิ
นะคะบ่มักก็ผ่าน
ขี้ไล่กะ เฮาก็ได้เอาแล้วเด้
ได้ได้ไปบิณฑบาตเนาะปู่เนาะได้ไปนู่นไปนี่นะฮะ
เออก็ได้สิ เออนั่น
โอ้ยถือว่า
ก็ได้อยู่มือลาบ่ได้ได้
โอ้ย นะ
ครับแนวทางของปู่วัดเก่านะครับผมประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมรูปแบบแนวทางเป็นความฝันนิมิตของปู่นะครับผม นะครับ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดแนวทางของปู่เนาะครับผมประจำงวดวันที่ สิบหก นะครับผมให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ